Luda เราอยากเลี้ยงแมวอ่ะ ดูสิ มันน่ารักมากเลยอ่ะ
ถ้าอยากเลี้ยงแมวเหรอ อืม เออ คิดออกแล้ว อ่ะ
นี่มันแผงยานี่ เธอเอาให้เราทำไมเหรอ
เธอก็ลองแกะดูสิ อืม
ลูกแมวนี่ ลูด้าขอบใจมากเลยนะอู้น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักใช่ไหม งั้นเอามา100
ไม่พ้นเรื่องกันเลยนะลูด้า มีแค่นี้แหละ จะเอาไม่เอา
20ที่หลังอะถ้าอยากได้อะไรอะไม่ต้องมาบอกเราเลยนะ ที่เดียว